สวัสดีครับอยู่กับผมไอวินนะครับผมก็วันนี้กับรายการอยู่กับแบงค์นะครับผมเป็นฉลอง 600,000 sub นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันอย่างที่บอกว่าเป็นการฉลอง 600,000 sub นะครับและคุณผู้ชมได้ถามสิ่งที่คุณผู้ชมอยากจะรู้ Q&A พี่ชอบผู้หญิงแนวไหนถ้าไม่ได้เจอภรรยาในปัจจุบันโอ้ยเฮียคำถามที่กูตอบบ้างกูแตกไปเนี่ยทำตัวให้ผมด่าทั้งที่แบบว่ารู้ว่าแบบผมไม่ได้อยากจะด่าแต่ก็จะแบบนะนิดนึงอ่ะก็จะแบบมายืนแบบบางทีก็แบบมากวนส้นตีนบ้างยืนถูๆไถๆผักกาดมึงสิอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะมีการสุ่มแจกด้วยนะครับภายในคลิปนี้เลยนะสวัสดีครับอยู่กับผมไอวินนะครับผมก็วันนี้กับรายการอยู่กับแบงค์นะครับผมเป็นฉลอง 600,000 sub นั่นเองนะครับที่เราให้คุณผู้ชมเนี่ยครับถามคำถามเข้ามาทั้ง3แพลตฟอร์มเลยนะครับทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook แล้วก็ IG นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันอย่างที่บอกว่าเป็นการฉลอง 600,000 sub นะครับและคุณผู้ชมได้ถามสิ่งที่คุณผู้ชมอยากจะรู้หรือว่าอยากจะถามพวกเรานะครับเดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนตอบให้แล้วกันนะครับโอเคครับคำถามแรกเพื่อการไม่เสียเวลานะครับผม Q&A พี่แบงค์เข้าผับกี่รอบแล้วครับไอสัตว์นี่ทีมงานมึงคัดมาจริงไหมเนี่ยคำถามเฮียเลยนะคำถามมึงเนี่ยนะจากไอภาคินถามมาครับ Q&A พี่แบงค์เข้าผับกี่รอบแล้วครับอย่างนี้นับยากถ้าบอกพี่แบงค์เข้าวัดกี่รอบแล้วอย่างเงี้ยตอบได้
อีตอแหล
ถ้าถามพี่แบงค์เข้าผับกี่รอบแล้วนี่ตอบยากนะเพราะจริงผมแทบจะไม่ไปเลยแทบจะไม่ค่อยได้ไปเลยครับน้อย
เฮ้ยกูเสียงอะไรวะข้าวขาด
<laughs> เคยถามเราไป Q&A พี่ก๊อฟจะมีเมียน้อยกี่คนครับอันนี้ดีคำถามไม่ดีคำถามไม่ดีนะครับจากคุณทีถามมาว่าพี่ก๊อฟจะมีเมียน้อยกี่คนอันนี้ดีเพราะว่าที่ผมรู้จักเพื่อนผมมาเนี่ยคือแบบว่าจากที่แบบว่าเอาแบบเป็นสถิติเลยนะแบบคุยกันแบบตัวเลขนะแบบสถิติจากที่แบบว่าผมคำนวณเนี่ยก๊อฟน่าจะมีเมียเพิ่มตอนอายุประมาณ30แล้วก็จะเพิ่มอีกคนตอนอายุประมาณ34แล้วก็จะเพิ่มอีกคนตอนอายุประมาณ38ซึ่งดูแลบั้นปลายตอนแก่ตัวแล้วผมคิดว่าก๊อฟน่าจะมีอายุยืนยาวไปถึงประมาณ80เพราะว่าตอนนั้นมีเมียประมาณ60น่ามา60คนได้อยู่นะแต่ว่าทุกคนจะไม่ใช้คำว่าเมียน้อยนะเพราะว่าผมว่าถ้าเกิดใช้คำว่าเมียน้อยมันจะดูแบบมันเหมือนกับเราเรียกแบ่งแยกมันเป็นเมียหลวงทุกคนแหละใช้คำว่าเมียหลวงทุกคนดีกว่าแต่แค่ว่าไม่ได้เปิดตัวประมาณนี้
ไม่แต่มีศัพท์เฉพาะที่คุณเคยบอกนิยามคำนี้ไว้คนของใจเนี่ย
ครับผม ได้ครับคนของใจไม่ใช่ใครก็ได้ครับผมนะจานไก่ใครก็รู้จักชื่อนี้ในดังมากโด่งดังในโซเชียลมีเดียช่วงหลังนี่แบบว่ามีแฟนคลับนี่โดนทักคำว่าจานไก่นี่คือแบบเขาไม่ไหวแล้วตัวเด้งรอเลยแบบว่าคือมันโหดมากชื่อนี้เอาหน่อยเราไป Q&A ทำไมพี่ถึงเรียกพี่ก๊อฟหัวเห็ดว่าพี่หอมครับอยากรู้และจุดเริ่มต้นของการเรียกชื่อเล่นอีกชื่อของพี่กับเพื่อนคนอื่นครับอ๋อคืออย่างนี้อันนี้คำถามจากคุณณภัทรนะครับก็ต้องบอกงี้ก่อนว่าทำไมผมถึงเรียกชื่อเพื่อนแบบว่าเรียกไอ้หัวเห็ดว่าหัวหอมนะครับเนื่องจากว่าจริงพอดีปกติเวลาผมก็เรียกชื่อเพื่อนทั่วไปเลยแหละนะครับผมก็ชอบแบบสรรหาชื่ออะไรมาเรียกแย่เพราะมันเล่นให้มันด่าผมชอบไงผมชอบเวลาพวกมันด่าผมไงมันสะใจดีอย่างหัวเห็ดเนี่ยเขาเรียกเฮ้ยหัวหอมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเฮ้ยสัตว์ชื่อหัวเห็ดมึงจะเรียกชื่อเหี้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างของไอ้ไกด์เนี่ยก็จะเป็นไกด์สวิตคนอื่นเรียกกันพี่ไกด์พี่ไกด์พี่ไกด์สวิตผมก็จะเรียกว่าตัวเล็กเซ็กจัดซึ่งทุกวันนี้มันก็ด่าผมว่าเหี้ยคนในโลกออนไลน์เขาเรียกกูเนี่ยตัวเล็กตัวเล็กกันหมดแล้วตัวเล็กเหี้ยอะไรเนี่ยมันอะไรอย่างเงี้ยอย่างไอ้เทนเนี่ยก็จะเป็นในสุกรโลกันนะครับมันเป็นหมูสกปรกเหี้ยเนี่ยมันคือหมูสกปรกไอ้จริงนี่พูดต พูดกันตรงนี้ครับผมไม่ได้บูลลี่คนอ้วนนะแต่ผมบูลลี่คนเหี้ยอย่างมันเนี่ยแหละคนเดียวเป็นคนเดียวที่ผมบูลลี่นะอันนี้แบบพูดตรงๆเลยถามว่าบูลลี่ไหมบูลลี่เพราะมันก็เรียกผมว่าเหี้ยแว่นอ่ะมึงว่าบูลลี่ไหมผมถึงบอกไอ้คนอย่างมันน่ะสุกรโลกันนะแต่นี่ย้ำอีกทีไม่ได้บูลลี่คนอ้วนนะครับแต่ผมบูลลี่เหี้ยนี่แหละไปคำถามต่อไปจากปีโป้นะครับ Q&A พี่ชอบผู้หญิงแนวไหนถ้าไม่ได้เจอภรรยาในปัจจุบันโอ้ยเหี้ยคำถามที่กูตอบบ้านกูแตกไปเนี่ยไม่ได้แต่สมมติว่าภรรยาไม่ได้ยินแล้วกัน
โอเค
เอาจริงผู้หญิงที่ผมแบบว่าสเปคนะแบบสเปคนะคือแบบว่าตัวไม่ใหญ่มากตัวไม่สูงมาก แบบอวบๆแต่ไม่อวบมากนะครับอาจจะแบบว่าเคยมีลูกมาแล้วคนนึงอะไรอย่างเงี้ยทำจมูกหน่อยทำตาบ้างฉีดฟิลเลอร์นิดๆปากฉีดแบบว่าแบบกระจับนิดหน่อยนะครับทำจมูกมา3ทีนะนั่นแหละสเปคของผม
นี่ save ตัวเองนี่ save ตัวเองนี่นะ
save เตียงไอ้เหี้ยคลิป on air ไปไงก็โดนไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นี่ล่าสุดถ่ายไงที่คลิปที่ on air ไปไอ้เหี้ยที่ไปเล่นแอปวีบีเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยออกไปเมียกูนั่งร้องไห้มึงช็อกไหมล่ะไอ้สัตว์กูคิดว่านั่งดูละครร้องไห้ไอ้เหี้ยนั่งร้องไห้เรื่องกูแหละหาว่ากูเป็นคนอื่น
ไม่เขาอาจจะแกล้งให้พี่เขาอาจจะแกล้งให้พี่แบบรู้สึกไอ้นี่หรือเปล่า
อ๋อให้รู้สึกแบบว่ากูแบบเฮ้ยคิดมากเพื่อเหี้ยอะไรอ่ะ <laughs> แล้วทำเพื่อเหี้ยก็รู้กูจะคิดมากกันจะทำเพื่ออะไรอ่ะเอาต่อไปนะครับอันนี้หลายคนถามมาเยอะเลยโหอันนี้ไม่อ่านไม่ได้ Q&A นะครับเหล่า CEO เคยมีอารมณ์อยากกลับไปแข่งบ้างไหมครับโอ้ยคำถามนี้ดีคำถามนี้ดีเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพวกเรา Attack All Around เนี่ยครับคือพวกผมเนี่ย4คนที่ทำกันมาเนี่ยอย่างที่บอกคือพวกเรามาจากนักแข่งนะครับเราโตมาจากนักแข่งเราทำสังกัดจากความเข้าใจของนักแข่งนะครับเราพยายามทำสังกัดให้มันแบบว่าตรงใจนักแข่งมากที่สุดเพราะว่าเราเป็นนักแข่งมาก่อนเรารู้ว่าอะไรที่มันเอาเปรียบนักแข่งอะไรที่มันแฟร์กับนักแข่งและก็อะไรที่นักแข่งเราต้องการซึ่งถ้าถามว่าเราอยากกลับไปแข่งไหมโหแน่นอนเราอยากกลับไปแข่งมากเรารู้สึกกระหายการแข่งขันแบบสุดๆเลยนะครับนี่เลยเป็นเหตุผลที่มาที่ว่าผมมานั่งคิดแผนว่าผมอยากจะจัด GTA e-sport นะครับเพราะว่า GTA เนี่ยผมลองคิดว่าแบบแม่งออกมาแบบเฮ้ยจะทำไงให้ GTA แม่งแข่งได้วะแล้วก็ให้เพื่อนๆช่วยกันเคาะเคาะเคาะให้มันแบบเป็นกฎกติกาสากลที่ทุกคนในโลก FiveM แม่งจะแข่งกันได้ด้วยความแฟร์นะครับอันนี้เป็นที่มาเลยนะใช่ครับนี่เลยตอบได้เลยว่าอยากแข่งสุดๆอยากแข่งทั้ง4คนเลยนะประมาณนี้ครับอีกหนึ่งคำถามนะครับก่อนจะจบกันกับYouTube นะครับผม Q&A i9 กับ i7 ผมจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อดีครับเฮียเอ้ยเสียเวลากูอ่านเลยนะเอาจริงอะเอาจริงนี่เสียเวลากูอ่านมากเลยนะสมองกูพังหมดนะเจอคำถามพวกนี้ในสมองกูเสียได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดสมมติว่าระหว่าง i9 กับ i7 ผมจะเอาตังค์ที่ไหนซื้ออันนี้ไม่ยากนะอันนี้ไม่ยากจริงถ้าพี่ถามพี่เนี่ยเอาอย่างงี้เองเตรียมกระป๋องใบหนึ่งหาที่ที่แบบว่าคนมันแบบมันไม่ต้องแบบเยอะมากแบบเน้นพลุกพล่านแล้วกันแบบวัยรุ่นก็ได้แบบเน้นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็สยามอะไรเงี้ยป๋องสักใบเอาแขนเนี่ยเก็บเข้าในเสื้อสักข้างขาข้างเนี่ยมึงสอดเข้าข้างหลังในกางเกงยีนแล้วเอาเหี้ยอะไรพันไว้แม่งเดี๋ยวตอนมึงลุกมันจะดิ้นออกมาไงลองวันหนึ่งต้องมีอ่ะเดี๋ยวพอตอนนั้นนะมึงดูยอดเลยเดี๋ยวมึงก็รู้ว่ามึงได้ i9 มึงได้ i7 ก็มึงคำถามกูส้นตีนอย่างงี้ก็ต้องเจออย่างงี้แหละอันนี้คำถามจากน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์นะครับแว่นที่แบงค์ใส่เป็นแว่นจริงหรือแว่นปลอมอุ้ยเหี้ยคำถามนี้ดีนะอันนี้เจาะใจมากนะนี่คำถามแบบฟังแล้วเจาะใจมากเลยนะคือต้องบอกก่อนว่าแว่นที่ผมใส่เอาจริงคือมันเป็นแว่นปลอมนะคือมันเป็นแว่นที่เหมือนจะเป็นแว่นแต่จริงมันไม่ใช่แว่นนะนี่ผมบอกก่อนมันไม่ใช่แว่นนะมันเป็นเยลลี่มันเป็นเยลลี่ครับผมใส่ให้มันดูเหมือนแว่นจริงเพราะว่าเราอยากจะแบบเหมือนอยากมี character เหมือนคนใส่แว่นจริงๆผมไม่ได้ใส่ตาสั้นนะอันนี้เป็นเยลลี่หมดเลยเป็นเยลลี่ทั้งอันแต่ว่าเป็นเยลลี่ที่เรียกว่า เขามาทำให้มันเป็นเหมือนแว่นแต่จริงไม่ใช่แว่นครับไม่ใช่แว่น
ถ้างี้บิดได้ไหมพี่บิดอย่างนี้
บิดไม่ได้ถ้าบิดกูไม่มีใส่ถ้าบิดกูไม่มีใส่ก็มึงเข้าใจกูต้องตีอย่างนี้ก็ต้องเจออย่างนี้แหละไอ้เหี้ยอย่าหวังสาระเลยรายการเหี้ยเดี๋ยวชื่อกูเด็กต่อไปครับผมคำถามเนี่ยจากติ๊กนะครับคุณติ๊กถามมาว่าหมู่บ้าน AA จะเปิดตัวภายในปีนี้ไหมคะต้องบอกงี้ก่อนว่าหมู่บ้าน AA เนี่ยที่เราคุยกันไว้ว่าเราซื้อที่เราอย่าเพิ่งที่เราเพิ่งโพสต์กันไปนะครับมีพวกผม5คนซื้อบ้านด้วยกันนะครับมีผมมีเฟิร์สมีก๊อฟมีเทนมีไกด์นะครับ5คนซื้อบ้านด้วยกันในหมู่บ้านเดียวกันแล้วก็เป็นซอยเดียวกันด้วยแบบเป็นซอยของ AA เลยพวกเราบ้านติดกัน5หลังเลยแบบติดกันเลยอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับถามว่าจะมีสิทธิ์เปิดตัวภายในปีนี้ไหมอ่ะต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วบ้านรอบนี้ที่เราซื้อเนี่ยคือเรากู้กันหมดเลยนะครับซึ่งผมก็ยังไม่อาจ confirm ได้ว่ากู้จะผ่านไหมถ้าผ่านอ่ะมันก็เกิดขึ้นปีนี้แหละแต่ถ้ามันไม่ผ่านอ่ะก็ยังไม่มีความฝันก็ล้มเลิกไปนะครับก็ต้องรอดูรอติดตามต่อไปแอสซอคือใครคำถามจากคุณพัฒพิโรจน์หรือเปล่าไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับแอสซอคือใครนะครับไอแอสซอเดี๋ยวจะบอกเลยว่ามันคือน้องซินจริงๆน้องชื่อน้องซินนะครับซึ่งเอาจริงน้องแรกๆเนี่ยมาคือน่ารักนะน่ารักเป็นน้องที่ดีแบบทำงานอัพโซเชียลมีเดียคือไวมากแต่ช่วงหลังกูต้องตีนไอ้เหี้ยกูต้องตีนวันๆโพสต์รูปกูเหี้ยอะไรบ้างอะรูปดีๆกูก็ไม่โพสต์เวลาโพสต์รูปไอ้เหี้ยเฟิร์สโพสต์แต่รูปหล่อๆเนี่ยไอ้เหี้ย character คนมองกูก็บอกเห็นหน้ากูก็ตลกแล้วไอ้สัตว์ไม่คิดว่ากูอยากเท่บ้างเหรอมึงก็แปลกคนนะเนี่ยครับแอสซอนะครับนี่ก็แจ้งให้ฟังต่อไปคำถามจากคุณเนเวสลี่คนธรรมดาเราสามารถเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ AA ได้ไหมคนธรรมดาเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งของ AA ได้ไหมเอาจริงพูดตรงน้องๆก็ผมแต่ละคนก็เป็นคนธรรมดานะไม่มีใครที่แบบว่าบินได้หรือว่าปล่อยเลเซอร์จากตาได้นะทุกคนปกติหมดนะแต่มันจะมีหนึ่งคนที่พิเศษคือเป็นเรียกได้ว่าเป็นคนเมียนมาที่แบบว่ามาดังในไทยนะเอาจริงมาดังในไทยคือเรียกได้ว่าคือแจ้งเกิดอย่าใช้คำว่าแจ้งเกิดดิเรียกว่าเขาอะทำให้ AA อะแจ้งเกิดในวงการ TikTok หลายๆคนสงสัยมันคือน้องเว้นนะครับเดี๋ยวเราช่วยหน่อยนะเป็น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นดาวดังจากเมียนมานะ อันนี้ต้องบอกก่อนเป็นดาวดังเลยคือต้องบอกก่อนว่าอยู่ที่นู่นเนี่ยปกติคือจะทานเป็นแมลงถูกไหมจะกินเป็นแมลง
จะกินเป็นอะไรน้อยๆแต่ก็ไม่ค่อยได้กินปีกใครกินเป็นตัวเลย
อ๋อคือถ้าเกิดเป็นแบบว่าแบบเป็นถ้าเกิดแมงสาบจะเด็ดปีกออกจะกินแต่เนื้อตัว
ไม่ทราบไม่กิน
อ๋อไม่กินอ๋อแมงสาบไม่กินอ๋อเป็นพวกตั๊กแตนอ๋อนี่ครับมีขอบคุณน้องๆดาว TikTok ด้วยเนี่ยคนนี้ทำให้แบบว่าเรียกได้ว่าทำให้ AA แจ้งเกิดเลยดีกว่าคนนี้ต่อไปคำถามนะครับผมโอลี่นะคำถามจากคุณโอลี่เอ้ยคำถามนี้ดีนะอันนี้คำถามนี้ถือว่ามีสาระที่สุดที่ผมอ่านมาเลยทำไมพี่เดนชอบทำตัวให้พี่ด่านะครับผมทำไมพี่เดนชอบทำตัวให้โดนพี่ด่าคำถามนะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าบางทีอย่างที่ผมบอกว่าผมเนี่ยบางทีผมมันไม่ได้เป็นคนแบบว่าอยากจะด่าคนหรอกแต่ว่าบางทีไอ้คนเหี้ยๆอย่างเงี้ยมันจะชอบแบบทำตัวให้ผมด่าทั้งที่แบบว่ารู้ว่าแบบผมไม่ได้อยากจะด่าแต่ก็จะแบบนะนิดนึงอ่ะก็จะแบบมายืนแบบบางทีก็แบบมากวนส้นตีนบ้างยืนถูๆไถๆบางทีก็รูตูดไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรก็ชอบตดแตกตดเหี้ยอะไรตดบางทีขี้เลอะปิ้นออกมาบ้างคือมันเป็นสุดยอดคนที่ผมเป็นเพื่อนที่ผมรู้จักมาแล้วผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยแหละคนจังไรอย่างเงี้ยต้องโดนด่านะบางทีแบบไม่เข้าใจเหมือนกันนะวันๆนะกินข้าวเงี้ยยืนกินกันหลายๆคนไอ้เหี้ยกินเสร็จคำสองคำตดแตกปิ้นเปิ้ลเผย หรือตดที่อะไรไม่รู้นะฮะเนี่ยคนอย่างมันเนี่ยนะครับผมแพลตฟอร์มสุดท้ายนะครับก็คือ Facebook นะครับผม Facebook นะครับจากคุณพักดนัยนะครับพงไผ่นะครับผมอันนี้จะมีเจอร์ซี่ให้ pre-order ไหมครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีเจอร์ซี่ให้ pre-order ไหมเนี่ยมีแน่นอนนะครับแต่ว่าจะเป็นคอลเลคชันใหม่หรือว่าจะเป็นคอลเลคชันไหนก็รอติดตามผ่านทางแฟนเพจ Facebook Attack All Around หรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียของพวกเราไม่ว่าจะเป็น YouTube Edwin Official หรือว่าจะเป็น IG หรือว่าเป็น TikTok นะครับเดี๋ยวเราจะมีโพสต์บอกอยู่แล้วนะครับต่อไปคุณกิตติพจน์นะครับผมพี่มีความคิดจะเปลี่ยนจากนั่งยองบนโถส้วมเป็นนอนแหงนหน้าไหมครับเนอะไอ้เหี้ยแล้วดูจากรูปโปรไฟล์ได้เหี้ยหน้าคุณด้วยบางทีคำถามมาเนอะบางทีคำถามก็แบบเอ้ยบางทีคำถามมันก็ทำให้เราเห็นหน้าคนได้ไงนะแล้วผมเห็นรูปโปรไฟล์มาในเหี้ยเนี่ยบางทีเดี๋ยวกล้องไปตัด insert ขึ้นเลยนะไอ้เหี้ยเห็นหน้าแม่งคุณหน้าที่ไหนเลยไอ้เหี้ยเหมือนเจอเมื่อกี้ไม่รู้ Q&A พี่มีความคิดจะเปลี่ยนจากนั่งยองบนโถส้วมเป็นนอนแหงนหน้าไหมเอาจริงเคยคิดครับเคยคิดแต่ว่าคือด้วยความที่ว่าจริงอะผมเคยลองพยายามจะแบบว่าลองเปลี่ยนมานั่งหรือว่าแบบลองหาท่าอื่นๆอะไรเงี้ยเพราะว่าผมมันต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมบางคนยังรู้หรือยังไม่รู้ผมมันจะชอบนั่งยองๆบางคนนึกภาพไม่ออกผมนั่งท่านี้สมมติที่เป็นโถส้วมปกติคนทั่วไปเนี่ยคนสมัยใหม่จะนั่งขี้อย่างนี้เขาก็นั่งขี้ปกติเวลาฉีดตัวฉีดตัวใช่ไหมแต่ผมมันจะเป็นคนนั่งแบบคนจีนสมัยก่อนเมื่อก่อนต้องบอกว่าบ้านผมมาโถมันติดพื้นเนี่ยมันต้องนั่งท่านี้มันเป็นโถยองๆซึ่งเนี่ยมันจะนั่งท่านี้โถบ้านผมเมื่อก่อนเนี่ยสมัยผมตอนเด็กๆอ่ะมันจะไม่ใช่เป็นโถแบบโถนั่งแบบนี้นะมันจะเป็นโถแบบติดพื้นอ่ะบางคนไม่รู้โตทันเปล่านะครับมันเลยทำให้ผมมาติดชิน
ขี้ออกแล้ว
แล้วซึ่งพอเรานั่งแบบนี้มาตลอดพอมานั่งโถพวกเหี้ยเนี่ยผมแม่งเวลานั่งท่าเนี้ยผมรู้สึกมันเหมือนนั่งเฉยๆอ่ะเหมือนนั่งบนเก้าอี้อ่ะมันเลยขี้ไม่ออกก็เลยจะถามว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดนอนแหงนอะถามว่าได้ไหมก็ได้แหละแต่ผมกลัวว่าเวลาขี้มันจะปิ้นไปโดนหลังไงคือเวลานั่งเนี่ยนอนอย่างนี้ แล้วขี้ผมกลัวมันไหลไง โดนหลังงั้นอาบน้ำมันยุ่งเลยก็เลยยังไม่เคยลองที่จะเปลี่ยนนะครับนี่ประมาณนี้คำถามถามเหี้ยอะไรไม่น่าถามมันไม่เสียเวลากว่าด้วยเอาจริงนะต่อไปคุณเจฟนะครับผมทีเด็ด99กับพี่ไก่นี่เรื่องจริงไหมครับอันนี้คำถามนี้ดีเลยนะคำถามนี้ดีมากดีมากเพราะว่าหลายคนนะมองว่าเฮ้ยผมมาไปเที่ยวกับพี่ไก่เที่ยวกับพี่ไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมมาเรื่องนี้อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะแต่ผมไม่ได้ไปอันนี้บอกก่อนนี่ต้องเท้าความก่อนผมมันไม่ได้ไปเพราะว่าผมมันไม่เที่ยวพวกนี้นะผมไม่เที่ยวพวกนี้ผมมีครอบครัวผมจะไม่เที่ยวพวกนี้นะแต่ว่าไกด์ไปจริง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 ไปทุกครั้งแล้วไปทุกไฟไปแล้วแบบว่างานแบบโหดๆแต่ละงานแบบว่าแบบเรียกน้องๆมานั่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบน้องๆคุยด้วยอย่างเงี้ยปากเหม็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มีงานพวกนึงงานพวกแบบงานบาปเยอะแบบน้องนั่งคุยอย่างเงี้ยเที่ยวไกด์ปากอย่างเหม็นอะไรเงี้ยก็มาเล่าให้ฟังจริงมาเล่าให้ผมฟังจริงผมไม่ได้ไปนะผมก็เลยจริงผมมาเล่าคุณผู้ชมต่อว่าผมนึกภาพออกไงว่าเวลาเพื่อนเที่ยวมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็จบด้วยการว่ามันก็ดูดปากเขานะครับก็มันก็เป็นแบบ feel สัมผัสแหละเช็คเหมือนอารมณ์เหมือนชิมกระเทียมมาแหละก็แบบ ไหนชิมดู ประมาณนั้นนะครับผมเฮฮากันไปนะสนุกสนานไอ้มันไอ้เฮียทีมงานไอ้สัตว์สนุกสนานคำถามเฮียอะไรแต่ละคำถามไอ้สัตว์เลือกมาไม่มีสาระสักอันกูว่าได้มาทั้งให้กูอ่านไอ้เฮียก็เสียเวลากูด้วยต่อไป Q&A อันนี้สาระครับพี่แบงค์พี่มีแผนจะเปลี่ยนจากใส่แว่นสายตาเป็นแว่นดำน้ำในชีวิตประจำวันไหมครับเนี่ยไอ้เฮียนี่ก็น่าคุ้นอีกตัว เนี่ยคำถามผู้เหี้ยนะไอ้ผู้เหี้ยหน้าคุณด้วยไอ้สัตว์ใส่เสื้อ AA มาเลยเดี๋ยวไว้ขึ้นหน้าให้มันดูประจานมันคนพูดคำถามผู้เหี้ยเนี่ยประจานมันต้องประจานมันคนผู้เหี้ยเนี่ยต้องประจานมันนะคำถามเนี่ยอันนี้สาระใช่เปิดหัวกับกูด้วยนะกูก็ได้เห็นแค่หัวไงอันนี้สาระครับพี่แบงค์ไอสัตว์พออ่านท่อนท้ายเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยไม่มีสาระทั้งประโยคพี่มีแผนจะเปลี่ยนจากแว่นสายตาเป็นแว่นดำน้ำในชีวิตประจำวันไหมไอ้เหี้ยเสียเวลากูด้วยไปคำถามพี่มึงฉีกทิ้งไปซะไปเนี่ยกูฉีกท่อนเนี้ยออกไปเลยเนี่ย อ่านเอาไว้อีกคำถามคนจากคนชื่อเต้าเต้ยพี่แบงค์มีกิ๊กชื่อผักกาดผักกาดมึงสิไอ้เหี้ยเนี่ยก็รู้ว่าบ้านกูแตกเขาเรื่องนี้ก็จะเล่นถ้าได้แหละวันนี้แหละไอ้เหี้ยเราไม่มีคำอารมณ์อยากจะตอบแล้ว ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคำถามฉลอง600,000 sub ที่คุณผู้ชมถามมันเข้ามานะครับไม่ว่าจะมีสาระหรือไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับก็มีนะฮะนะครับฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะมีการสุ่มแจกด้วยนะครับภายในคลิปนี้เลยนะเราจะสุ่มแจกของรายละเอียดตามนี้ปั๊บนี่จะมีเสื้อผ้าพันคอหรือว่าถุงผ้าอะไรเนี่ยตามนี้เลยนะครับเดี๋ยว insert ขึ้นให้นะครับผมแล้วก็กติกาการแจกง่ายเลยง่ายๆแบบง่ายๆเลยจริงๆครับก็คือเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมเนี่ยคอมเมนต์เลยว่าหลังจากที่ติดตามพวกเรามาเป็นเวลา 3-5 ปีเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะครับพวกเราก็หวังว่าจะได้อ่านนะครับของคุณผู้ชมที่ทุกคนที่เป็นแฟนคลับ Attack All Around แฟนคลับผมหรือแฟนคลับก๊อฟหรือแฟนคลับทุกคนใน AAA เลยนะครับก็อยากจะอ่านนะครับยังไงก็พิมพ์มาแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะอัดเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งคลิปหน้าอีกนะครับผมจะเป็นคนจับเองเลยว่าใครที่จะเป็นคนได้รางวัลใครที่เขียนมาแล้วถูกใจแล้วเรียกได้ว่าใครที่เขียนมาตามความเป็นจริงแล้วกันเนาะเพราะว่าผมเชื่อว่าเราผ่านช่วง moment กันแต่ละจังหวะอยู่แล้วฉะนั้นผมว่าใครที่เขียนตามความเป็นจริงแล้วเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเดี๋ยวเราให้รางวัลเลยนะครับฉะนั้นวันนี้ขอลาไปก่อนผิดพลาดประการใดนะครับคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพขออภัยด้วยนะครับนี่ขอลาไปก่อนครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อันนี้กูฉีกออกไปเลยเนี่ยไอสัตว์ไป
ไม่มันคือมัน feel อยากรู้
ฉีกออกไปเลยคำถามเหี้ยเนี่ย
มัน feel อยากรู้ไงว่าเออ
เสียเวลากูด้วยเนี่ยไอท่อนเนี่ยไอท่อนช่วงท้ายเนี่ยไอแผ่นเหี้ยเนี่ย